สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับสำหรับใครที่กำลังใช้ในส่วนของ Windows 10 อยู่นะครับ แล้วรู้สึกว่า Windows ของเรานั้นนะครับ ช้าเกินไปนะครับ เราสามารถทำการกด Reset PC นะครับ เพื่อให้ Windows ของเรากลับมาใหม่เหมือนเดิม หลังจากที่เราทำการลงเหมือนลงครั้งแรกนะครับสำหรับตัว Windows 10 แต่เราไม่ต้องใช้แผ่น USB นะครับแผ่น CD หรือ USB ของ Windows 10 มาทำการลง เราสามารถกดปุ่ม Reset ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนวิธีการ Reset ตัว Windows 10 โดยที่ข้อมูลของเราไม่หายนะครับ ในส่วนนี้เราจะมาดู option กันว่าวิธีการทำนั้นทำอย่างไรนะครับ ขั้นตอนแรกก็ให้เพื่อนๆทำการกดปุ่มในส่วนของ Windows แล้วก็ไปที่ปุ่ม Setting นะครับ จากนั้นไปที่ในส่วนของเมนู Update and Security ในส่วนของเมนูด้านซ้ายนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกคำว่าเมนูที่ชื่อว่า Recovery นะครับ ในส่วนของเมนูที่ Recovery มันจะมี section หรือ bullet ที่ชื่อว่า Reset This PC นะครับ ให้ทำการกด Get Start 1 ครั้งนะครับเมื่อทำการกด Get Start เรียบร้อยนะครับ ในส่วนนี้นะครับมันจะมี2 option นะครับ แนะนำว่าให้เลือกในส่วนของ option ด้านบนนะครับ option ด้านบนคืออะไร Keep my file นะครับ มันบอกว่าเก็บรักษาไฟล์ของเรา remove app and setting แต่ keep your personal file แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเรากดเลือก choice บนนะครับ มันจะทำการ remove application ทุกอย่างนะครับ แอปพลิเคชันคืออะไร แอปพลิเคชันก็คือโปรแกรมที่เราทำการติดตั้งลงไปในเครื่องของ Windows 10 ของเรา แต่ไม่ทำการลบไฟล์ที่เป็น Word Excel PowerPoint หรือไฟล์รูปต่างๆนะครับ อันนี้จะไม่ลบก็แนะนำว่าให้เลือก option บนนะครับ ให้เลือก option บนเท่านั้น ถ้าเลือกเผลอไปกด option ล่างนะครับ ทุกอย่างจะหายไปหมดนะครับอาทิมันก็จะบอกว่า remove all your personal file นะครับ ทุกอย่างที่อยู่ทั้งใน Drive C Drive D จะหายไปหมด แล้วก็แอป ก็แนะนำว่าให้ทำการเลือกกดปุ่มด้านบนนะครับ จากนั้นนะครับก็เลือกปุ่มนะครับ เมื่อเลือกปุ่มด้านบนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็รอนะครับ มันจะมีหน้าคลิก next ไปให้ดูนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตไม่ทำนะครับ เพราะว่าเคยทำแล้วนะครับ ในส่วนนี้ก็แค่คลิก next นะครับ จากนั้นก็รอนะครับ ประมาณสัก 15 นาทีนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของฮาร์ดดิสก์ของเราด้วยว่าเป็น SSD หรือว่าเป็น SSD แบบ NVMe นะครับ อันนี้ก็ปกติโดยเฉลี่ยก็ไม่เกิน 15 นาทีนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการรีเซ็ตตัว Windows 10 ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ในส่วนแอปนะครับต่างๆ ตรงนี้ของเราก็จะหายไป ใครที่อาทิเช่นลงในส่วนของ Word Excel PowerPoint นะครับ หรือลงโปรแกรมพวก 7-Zip Adobe ต่างๆ Photoshop อะไรต่างๆ มันก็จะหายไป เพราะมันเป็นการรีเซ็ตนะครับ แล้วก็ทำให้คอมพิวเตอร์ของเรากลับมาใหม่เหมือนเดิม แล้วก็รีเฟรชใหม่นะครับ ในส่วนนี้ก็แนะนำว่าสักปีหนึ่งเพื่อนๆก็อาจจะทำครั้งหนึ่งก็ได้ โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องเตรียมแผ่นในส่วนของ Windows 10 หรือว่า USB Flash Drive ตัว Windows 10 เลยนะขั้นตอนนี้ก็ทำง่ายๆนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมทำกันนะครับ ก็ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ